มาอะไรวะ
อ้าวสวัสดีครับพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศครับมื้อนี้ หาใส่บ่วงดักหนูครับ
ใส่ชุดเราก็ยังไงเนาะเนาะ
จักหน่อยจะพาออกไปเบิ่งค่ำๆเลยครับ มากับเซียนเล่คือเราครับ ถ้าเบิ่ง ว่าไผสิหมานกว่ากัน <laughs> รอติดตามได้เลยครับผมพี่น้อง เออสวัสดีครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับเซียนพม่าของเรา มาแล้วมาแล้วโอ้ โหแลนแลนแลนเออฝีมือฝีมือ เบิ่งเด้อครับพี่น้องหนูสิกัดคน
ต้องว่าบางเต้นล่องขี้ยิงไกล เออ เอ้าว่าอะไร
รอได้ยัง
เอ้า แต่เบิ้งหนูสิ่กัดคนบ่
อา ขาเบิ้งหนูสิกัดคน อู้ลูก
โอ้เกลียดมัน
ลูกรุ่นใหม่
กำลังเซียนเลยนี่
ลูกใหม่ได้นี่กำลังใหญ่เลย
ทำกันเอง
ฝีมือฝีมือตีแขวมันตีแขวมัน เออ มาแล้วครับมามาครับพี่น้อง ยาวไปคืนนี้ยาวไป
แลมเลยแลมเลย
บวงแรกบวง
เออบ่วงแรกก็โดนซะแล้ว
เอาตะกล้องนะ น้ำมัน
เอามาครับพี่น้อง พามาเบิ้ง เงียบเสียงดินแล้วพี่น้อง เงียบเสียงดินแล้ว โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่ มาแล้วครับมาแล้ว ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ฝีมือพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว อันแกลมมาแกลม เอาขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิหลุด มันหมานครับมื้อนี้ มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว ตัวใหญ่ครับ สองแต้มแล้ว สองแต้มแล้วพี่น้องสองแต้มแล้ว เอาอีกแล้วครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เดี๋ยวถอดก่อนครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วพี่น้อง แต้มสามมาแล้ว แต้มที่สาม มาแล้วครับพี่น้องแต้มสามแต้มสาม มาแล้วมานี่มาแล้ว รอบแรกสามแต้มแล้วครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ เดี๋ยวเสียให้เบิ้ง มาอีกแล้วพี่น้อง ถึกลูกมัน ถึกลูกมันพี่น้องรอบนี้ ลูกลูก ได้ลูกมันพี่น้อง มันให้เก้าแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง ขี่รถมาครบได้ขี่รถมาครบได้ ดูแลนขามทางพี่น้อง รถครบเอาเสย บดสิมานพี่น้องเอ้ย หมานคักหมานคักพี่น้อง มาอีกแล้วเก็บก่อนครับเดี๋ยว ตัวใหญ่เลยครับ มาอีกแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ แต้มที่หกครับ สวยๆครับ สวยงามเลยครับพี่น้อง ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่พี่น้อง หกแต้มแล้วครับมื้อนี้ มาแล้วมาแล้ว คือแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ เอา มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว รอบเช้าครับ มาเก็บบ่วงเลย มาอีกแล้วครับนี่ มาอีกแล้วครับ สวยๆครับพี่น้องสวยๆ มามาครับมื้อนี้ แต้มที่เจ็ดของวันนี้ครับ สวยงามเลยครับนี่ ขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง เอา ยินเสียงดิ่นอีกแล้วพี่น้อง ถึกอีกแล้ว ตัวนึง คนอีกตัวนึงพี่น้อง ลูกมันลูกมันพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง แต้มที่แปดครับแต้มที่แปด มาอีกแล้ว มาครับมื้อนี้แปดแต้มแล้วครับ สงครามยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีก เดี๋ยวบ่วงอีกสิบกว่าลังเลยละ แปดแต้มแล้วครับมื้อนี้หมานอยู่หมานอยู่ พี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อนครับ อืมมาอีกแล้วครับพี่น้อง แต้มที่เก้าครับของวันนี้ ปิดท้ายแล้วมั้ง ไซส์ใหญ่ด้วยครับ สวยงามสวยงามพี่น้อง ตัวใหญ่บรรยากาศยามเช้าๆครับ นี่ ไซส์ใหญ่เลย เฮ้ยกัดมือพี่น้องเฮ้ย ครับขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง จากน้อยสิให้เบิ้งยอดร่วมครับ นี่เศร้าแล้วพี่น้องเก็บบ่วงแล้ว อืมหมาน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  เอา สรุปผลงานเมื่อคืนครับพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ให้เขาไปแล้ววังหนึ่งตัวหนึ่ง นี่ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ได้สิบตัว นี่สิบเอ็ดตัวนี่ นี่สิบเอ็ดตัว มาครับวันนี้ ฝากกดติดตามนะครับพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่ เป็นกำลังใจให้ผมนะนะครับ นี่ครับมือถอนมือถอน